สวัสดีครับหลวงพี่
ครับ
การวัสการไม่ใช่หรอวะ เป็นไงบ้างพี่ดุเหรอไม่ดุนะ
ไม่ ก็ไม่รู้ก็คุ้นเคยกับทุกคนแหละ
อืม
แต่ว่าหมาพวกนี้เขาก็ไว้วางใจไม่ได้แค่นั้นแหละ
ครับแล้วใครเลี้ยงต่อครับหลวงพี่อย่างนี้
ไม่มี
ไม่มี
โยมอยากเอาไปไหม มอบให้เลย
ใจนึงก็อยากจะเอาไปสงสารเขา
ยกไปเลย
แต่เข้ามาประเมินก่อน เผื่อว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีอุปการะเขา
นะ มันเนี่ยเพิ่งประมาณ7 เดือนเองเนี่ย
7 เดือนนะครับ
หมาเด็กอยู่
ใช่น่ารักด้วยครับหลวงพี่จุ๊บๆก่อนจอร์จจอร์จเอาไง จอร์จนี่ อ่ะ อันนี้ ไม่กัดหรอกมันใจดี เนี่ยเลียมือ แล้วปกติเขา หลวงพี่เขาเลี้ยงปล่อยวิ่งเล่น
ปล่อยนี่แหละอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันทุกวันอ่ะ ไม่ได้ มันก็เนี่ยเวลามันไปเล่นกับคนอื่นหนักนะเฮ้ยหยุดสั่งหยุดมันก็หยุดทันที
อ่า
นะ
รู้เรื่องอะจอร์จ
ฟังรู้เรื่อง
จุ๊บ
อย่าให้เขาอย่าให้ทำอะไรสั่งได้ทุกอย่างเลย
เก่งลูกจอร์จเก่งลูก เอาไงดี มานั่งเล่นแป๊บเดียวก็สงสารแล้วเนี่ย เอาไง กลับไหม
นี่เป็นเอามาจากโยมเหรอ?